สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูปออีกแล้วนะคะ วันนี้ครูปอจะให้เด็กๆ ได้เรียนรู้วิชาภาษาไทยกันค่ะ เรียนรู้ตัวพยัญชนะนอหนูถึงพอพึ่งกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ เราจะไปเล่นเกมกันก่อนค่ะ เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับช่อง เค จี วัน Channel ของเรากันอีกครั้งนะคะ และเกมในวันนี้ของเรานั่นก็คือปริศนาคำทายอะไรเอ่ยค่ะสำหรับผู้เข้าแข่งขันของเราในวันนี้นะคะ ครูมะส้มค่ะ และ
สวัสดีค่ะ
ครูแนทค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครูมะส้มและครูแนทพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
ดังนั้นเราไปฟังปริศนาข้อแรกกันเลยค่ะ ปริศนาถามว่า ตัวฉันคือใคร อยู่ในที่รก เนื้อตัวสกปรก รังแสนรกเอ่ยตัวฉันคือใครคะระวัง บอใบไม้ หรือว่า นอหนู ถ้าพร้อมแล้ว ยกมือค่ะ ครูมดส้มนะคะยกก่อนค่ะครูมดส้มได้สิทธิ์ตอบค่ะ
นอหนูค่ะ
นอหนูถูกต้องไหมคะเด็กๆนอหนูถูกต้องค่ะ ปริศนาคำทายข้อที่สองนะคะปริศนาถามว่าฉันคืออะไร เป็นใบสีเขียวใบกลมในเรียวเขียวสดงดงามฉันคือใครคะระหว่างบอใบไม้หรือว่า ปอปลาถ้าพร้อมแล้ว ยกมือค่ะ คุณแนทนะคะเป็นฝ่ายได้ตอบค่ะคุณแนทตอบว่า
บอใบไม้ค่ะ
บอใบไม้ถูกต้องไหมคะเด็กๆคะ ถูกต้องค่ะ ผ่านไปแล้วสองข้อนะคะเด็กๆคะตอนนี้ค่ะคะแนนของคุณครูมดส้มนะคะและคุณครูแนทมีอยู่คนละหนึ่งคะแนนเท่ากันค่ะเราจะมาดูที่ข้อที่ ข้อที่สามนะคะข้อที่สามคำถามถามว่าตัวฉันคือใครใช้ครีบและหางเคลื่อนไหวนำทางอยู่ในน้ำเอ่ยระหว่างพยัญชนะ ปอปา และพยัญชนะสอเสือถ้าพร้อมแล้ว ยกมือค่ะ
โอ้ย
ครูแนทนะคะเป็นฝ่ายยกได้ก่อนนะคะครูแนทได้สิทธิ์ตอบค่ะ
ตัวนั้นก็คือปอปลาค่ะ
ครูแนทตอบว่าปอปาถูกต้องไหมคะเด็กๆคะ ถูกต้องค่ะคุณผู้ชมคะ
ค่
สู้ๆนะคะ
สู้ๆค่ะ
เรามาตัดสินกันที่ข้อที่สี่นะคะข้อที่สี่คำถามถามว่าตัวฉันคือใครอาศัยในป่าสร้างรังขึ้นมาเก็บน้ำหวานเอ่ยระหว่างพยัญชนะลอลิงและผอพึ่งค่ะถ้าพร้อมแล้วยกมือค่ะ ครูมดส้มนะคะยกมือก่อนค่ะครูมดส้มได้สิทธิ์ตอบค่ะ
เย้ ผอพึ่งค่ะ
ครูมดส้มตอบว่าผอพึ่งถูกต้องไหมคะเด็กๆคะ ถูกต้องค่ะ ตอนนี้นะคะครูแนทนะคะมีอยู่สองคะแนนครูมดส้มนะคะมีอยู่สองคะแนนวันนี้ทั้งครูมดส้มและครูแนทมีคะแนนเท่ากันนะคะปรบมือเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองท่านด้วยค่ะ
สองคะแนน
วันนี้นะคะเกมของเราจบลงแล้วนะคะครูอ้อยนะคะครูมดส้มและครูแนทนะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะแล้วเรากลับมาพบกับช่อง เค จี วัน Channel นะคะในครั้งต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะเด็กๆค่ะเราจะมาเรียนรู้ตัวพยัญชนะนอหนูถึงผอพึ่งกันเลยนะคะเรามาดูตัวแรกกันเลยค่ะตัวแรกนะคะ นอหนู เด็กๆพูดตามครูปออีกครั้งนะคะนอหนู ค่ะต่อไปนะคะตัวพยัญชนะบอใบไม้ เด็กๆพูดตามครูปอนะคะบอใบไม้ เก่งมากๆค่ะ ตัวต่อไปนะคะตัว ปอปลา เด็กๆพูดตามครูปอนะคะ ปอปลา เก่งมากๆเลยนะคะแล้วตัวสุดท้ายนะคะก็คือผอพึ่งพูดตามครูปอนะคะผอพึ่งเก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆต่อไปนะคะครูปอก็จะให้เด็กๆไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะพร้อมแล้วไปกันค่ะ
เด็กๆ คะ เด็กๆ มาพบกับคุณติ๊กนะคะ เราจะมาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ เด็กๆ เตรียมหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาค่ะ เป็นหนังสือเล่มใหม่ที่เราจะใช้เรียนเทอมสองกันนะคะ แล้วก็เตรียมสีและก็ดินสอมาด้วยค่ะ เราไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะเด็กๆ
เด็กๆ เปิดหนังสือไปที่หน้าที่หนึ่งค่ะ จงระบายสีพยัญชนะให้สัมพันธ์กับภาพที่กำหนด ดูพยัญชนะตัวที่หนึ่งนะคะ นอหนู ตัวที่สองค่ะ บอใบไม้ ตัวที่สาม ปอปลา ตัวที่สี่ ผอผึ้ง เรามาดูที่ดอกไม้นะคะ เขาจะให้เด็กๆระบายสีที่กลีบดอกไม้นะคะ ดูรูปภาพค่ะ ตรงเกสรค่ะ ดอกแรกค่ะ รูปภาพอะไรคะ รูปภาพหนู นอหนูอยู่ตรงไหนคะเด็กๆคะ นอหนูเหมือนข้างบนเลยค่ะ ให้เด็กๆระบายสีกลีบดอกไม้ที่เป็นนอหนูค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ดูดอกที่สองค่ะ ดอกที่สองรูปภาพอะไรคะ รูปภาพปลาค่ะ ปอปลา เอ๊ะ ปอปลาอยู่ตรงไหนบ้างคะเด็กๆคะ ดูสิคะ ระบายสีเลยค่ะ เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ ดอกที่สามค่ะ รูปภาพอะไรคะ บอใบไม้ เด็กๆเห็นบอใบไม้หรือยังคะ เจอแล้วระบายสีเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ดอกสุดท้ายค่ะ รูปภาพ ผอผึ้ง รูปภาพผึ้งนะคะ ผอผึ้งอยู่ตรงไหนเอ่ย ระบายสีเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆคะ ปรบมือให้ตรงๆหน่อยค่ะ เด็กๆคะอย่าลืมถ่ายรูปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ
วันนี้ค่ะเด็กๆทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วใช่ไหมคะทำเสร็จแล้วอย่าลืมนะคะถ่ายรูปมาส่งคุณครูด้วยนะคะถ่ายรูปหรือว่าถ่ายคลิปที่เด็กๆทำค่ะเด็กๆเก่งยอดเยี่ยมมากเลยค่ะที่ตั้งใจเรียนกับคุณครูนะคะเด็กๆคะตอนนี้เรายังไม่เจอกันที่โรงเรียนนะคะเพราะว่าสถานการณ์โควิดค่ะไว้รอสถานการณ์ดีขึ้นนะคะเราได้มาเจอกันที่โรงเรียนแน่ๆเลยค่ะขอบคุณพ่อครูแม่ครูนะคะที่ช่วยสอนเด็กๆแทนคุณครูอยู่ที่บ้านนะคะสำหรับวันนี้ค่ะคุณครูลาไปก่อนนะคะเด็กๆคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ